ข่าวดีค่ะ ที่เมืองไทยกำลังจะมีสายการบินเปิดใหม่ ชื่อว่า Really Cool Airlines ซึ่งสายการบินสุดคูลสายนี้จะมีคุณดุงพาทีสารสินนั่งแท่นเป็น ซี อี โอ นะคะ เขาคาดการณ์ว่าจะมีรูทบินต่างประเทศที่บินไปสิงคโปร์ ญี่ปุ่น และก็เกาหลีนะคะและในปีนี้ Really Cool Airlines ก็จะได้รับเครื่องบินมาใหม่นะคะถึง สอง ลำ โดยที่เครื่องบินแต่ละลำจะต้องใช้ลูกเรือประมาณ เจ็ดสิบห้า คน นั่นหมายความว่าเขาจะมีการเปิดรับลูกเรือมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเลยทีเดียวนะคะ คุณสมบัติของลูกเรือคร่าวๆ ประมาณว่าอายุตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ไปจนถึงไม่มีเพดานอายุ <laughs> ไปจนถึงเท่าไหร่ก็สมัครได้เลยนะคะ และก็คุณสมบัติที่สองนะคะก็คือจบปริญญาตรี ส่วนคะแนนโทอีกคาดว่าจะรับอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ คะแนนขึ้นไป ทั้งนี้นะคะ สายการบินมองว่าอาจจะมีการรับสมัครลูกเรือในช่วงเดือนพฤษภาคมหรือเดือนมิถุนายน ทั้งนี้โค้ช